สวัสดีครับ สวัสดี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็วันนี้นะครับเรามี Sunday Ride นะครับ Sunday Ride แรกของปี ก็ตอนนี้เราเดินทางกันมาที่ระยองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านวินกินนะครับวินกินคาเฟ่นะครับ ก็พักดื่มกาแฟแล้วก็รับประทานอาหารกันนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนมาก แล้วก็เป็นทริปที่มีแต่ฝรั่งนะครับ บอกเลยว่าทริปนี้ International อีกแล้วนะครับ ก็รอติดตามภาพบรรยากาศทริปสนุกๆจากทางเราอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะปี หกเจ็ด ปี หกแปด หรือปี หกเก้า ไทรอัมพ์พัทยาสนุกเหมือนเดิมครับ เจอกันครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ พาพี่ๆไรเดอร์ Triumph ของเรานะครับ ขึ้นมากันอยู่ที่บนเขายายดานะครับ ก็ พามาสัมผัส feel ธรรมชาตินะครับ นี่ตอนนี้อยู่บนเขานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะกู๊ดวิวขนาดไหน จะสวยขนาดไหนนะครับ ขอหมุนกล้อง นี่ เมื่อกี้ก็มีการถ่ายรูปไว้นะครับ อันนี้ตระกูลคลาสสิกนะครับ Touring นะครับ นี่อันนี้ Tiger Sport นะครับของคุณสตีเฟน ล็อกเก็ตสั่งก็ขึ้นได้นะครับ นี่เป็น วิวด้านล่างนะครับ สวยมาก นะครับ ก็ relax นะครับสำหรับวันนี้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ บุ๊กไซต์นะครับ เป็น รีสอร์ทด้วย แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาพี่ๆ ฝรั่งนะครับ มาเบรก ดื่มกาแฟกันนะครับ ให้หายเหนื่อยแล้วก็น่าจะต้อง เดินทางกลับหรือ อาจจะพาไปเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้อยู่ที่มาเชลผู้จัดการติงของเราเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวพาเข้าไปในร้านกันนะครับ ร้านนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สวยมากสวยจนต้องมาซ้ำนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลัง เดินเข้าไปในร้านแล้วนะครับนี่ข้างหลังเป็นคุณลิก นะครับนี่เพิ่งออกตัว ที หนึ่งร้อยยี่สิบ Model Year สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่เป็นสีขาวแดงสวยมากนะครับ ก็มา join trip กับเราด้วยนะครับ ฮัลโหลคุณลิก
Hi, สวัสดีครับ สบายดีไหม
<laughs> นี่
สบายสบาย
สบายสบายครับ
Yeah.
พี่เป็กกับคุณมิเชลแย่งกันจ่ายเงินนะครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้แย่งกันจ่ายเงินอยู่นะครับ ฮัลโหล ใช่หมดเลยอ่ะใช่ ตอนนี้ ตากล้องของเราคือคุณลูก้านะครับ
Cameraman
Cameraman
New cameraman.
Cameraman is ลูก้า